รอมัน dodge ก่อน มันจะ dodge ไหมมันไม่ dodge ว่ะแต่มันก็โดนครับผม ดูดิครับ ยังตีไม่เข้าอ่ะครับ มันก็คือที่ผมชอบนะครับ ก็คือมันเนี่ย เป็นบูทลุงตรงนั้นก่อน โอเค ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ โอเค โดนโอเค โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมกึ้งชพัฒน์นะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า100อสูรไคโดนะครับผมก็คือครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมเผื่อแบบ คนดูจะได้เอาไปปรับใช้กันได้เวลาเล่นไคโดนะครับผมว่า จะเป็นไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดไคโดให้ดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมไคโดของผมนะเป็นเลเวล84นะครับผมไคโดนะครับผมตัวนี้นะเป็นสายโล่ EX นะครับผม ก็อย่างแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับ skill ก่อน skill ที่1ครับ Blast Blade เป็นการที่เป็น skill ที่สามารถกดค้างได้นะครับถ้ากดค้างแล้วไคโดมันจะชาร์จ พลังลูกบอลไฟของมันแล้วก็จะปล่อยออกไปข้างหน้านะครับผมซึ่ง skill นี้ เป็น skill พุ่งไปข้างหน้านะครับผม ส่วน skill ที่2 No Escape นะครับผมแกไม่มีวันหนีจากฉันไปได้เป็นการที่ไคโดแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็จะปล่อยลูกไฟลงมา3ลูกไฟทุกธงที่เป็นธงสมบัติของทีมเรานะครับย้ำว่าทีมของเราทุกธงนะครับไม่ว่ามันจะอยู่ธงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทีมสมบัติของเรา ถ้าเกิดเป็นธงสมบัติของเรานะครับก็มันก็จะไปลงที่นั่น3ลูกนะครับผม ไคโดนะครับผมเป็นสายโล่นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราID นี้เป็น ID ที่เปิดจากดองเพชรนะครับซึ่งมันไม่ฟูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดทีมให้ดูก่อน นี่นะครับคือทีมที่ผมจะใช้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะทีมนี้นะ ซับไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผมจะเล่นใน rank นะครับผมก็คือ rank S นั่นเองนะครับผมโอเค rank ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับไคโดนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนั้นก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ไปก่อนไปกันเลยนะครับผม โอเคครับผมตาแรกได้เป็น stage วาโนคุนิช่วงกลางคืนนะครับผม stage นี้ค่อนข้างที่จะดีกับไคโดเหมือนกันนะครับ โอเค ศัตรูเรามีลูฟี่ EX มีโดฟามิงโก้ด้วยนะฮะมีโอเด้งด้วยนะครับผมน่ากลัวหมดเลยนะครับศัตรู น่าจะ ไหวหรือเปล่าน่าจะไหวแหละเพราะเป็นไคโด EX อะนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรารอมัน loading แป๊บหนึ่งนะโอเคมาแล้วค่าพลังผม140,000นะครับผม เฮ้ยมีคนไทยวะ โอเคห่างกัน10,000นะครับผม ก็คือค่าพลังห่างกัน10,000แต้มนะครับผมโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวรอผู้เล่นก่อนนะครับผมกดหัวใจให้ทีนึงแล้วก็ โอเคมาแล้ว ถ้าเกิดเริ่มแล้วนะครับผมจะแนะนำให้มายึดธงแรกแน่นอนครับว่าเป็น basic สายโล่นะครับผมจะไปยึดธงกลางก็คงจะไม่ใช่นะ โอเคครับผมพอเก็บธงแรกได้เราก็ยืนเติมเกียรติสมบัติธงแรกเอาไว้นะครับผม ถ้าเกิดแบบนี้เราอย่าเพิ่งปล่อยลูกไฟ skill 2นะครับเพราะว่ายังไงมันจะไม่หล่นอยู่แล้วมันจะหล่นแค่ธงกลางแล้วก็ธงเรานะครับส่วนธงฝั่งขวาสุดหรือซ้ายสุดมันจะไม่หล่นเพราะว่ายังไม่มีเจ้าของนั่นเองนะครับผมโอเคว่ายังไม่มีเจ้าของนั่นเองนะครับผมโอเค แบบนี้ก็คือมันถูกยึดแล้วมันก็จะไม่ไปหล่นนะครับ ชาร์จ skill รอก่อน โอเคโดนอยู่ครับผม เห็นไหมตรงนั้นน่ะจะมีคนมายึดคือกัปตันคิดนะครับผมปล่อยลูกไฟไปก่อนเลยนะครับผม โอเคบึ้มบั้มไปเลยหนึ่งทีโอเค damage ไม่ค่อยจัดจ้านนะครับแต่ว่าก็ถือว่า สกัดมันได้แล้วกันโอเคได้ฆ่าแล้วหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็เก็บธงนี้ครับผมโอเค เฮ้ยโซโลโอเคโซโลตีเราไม่เข้าวะเราอยู่ในธงของเรานะครับผม อ่ะเนี่ยผมยืนให้ลุมเลย เชื่อผมดิแม่งเอาผมไม่ลงหรอกโอเด้งอ่ะ อ่ะคูซันวะ เฮ้ยเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนดอนหนีก่อนโอเคลูฟี่ไหวไหมได้ไหมโอเคได้อยู่นะ เฮ้ยคูซันคูซัน โอเค ชอบลัดคิวเพื่อนเหรอผมอ่ะโอเคไปยึดธงนู้นเลยธงกลางเดี๋ยวผมขอชาร์จรอก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมรอมันกด dodge โอเคมัน dodge แล้วผมก็ปล่อยดิโอ้โหเลลี่แม่งโคตรเถื่อนเลยครับทุกคน โอ้โหมันจิ้มผมครับ โอเคเนี่ยแบบนี้ผมก็ปล่อยลูกไฟไปเลยครับผมมีคนกำลังยึดธงนั้นอยู่นะครับ บึ้ม โอเคโอเคเก็บเลลี่ไปครับผม โอเคเฮ้ยแต่ว่าสกัดธงนั้นไม่ทันนะมันยึดได้ก่อนนะครับ เฮ้ยข้างนอกฝนตกเหรอข้างนอกบ้านผมฝนตกนะครับผมบ้านทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้นะฮะ โอเค perfect dodge สวยแล้วก็ตีมันไปเลยครับผมตีมันไปเลยโซโลเหลือ skill ตีไกลแล้วนะครับผมตอนนี้ โซโลเหลือ skill ตีไกลนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวตายแน่ๆครับผมเจองี้ อุ้ยเร็ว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 โหสั่นนานจังวะ ผมขอรอมัน dodge ก่อนมันจะ dodge ไหมมันไม่ dodge ว่ะแต่มันก็โดนครับผม มันทำอะไรของมันลูฟี่ผมลืมไปครับผม skill 2เนี่ยมันใช้แล้วเป็นอมตะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ อ่าฮะ โอเค เฮ้ยอุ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 ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวทำไงดีโดฟามิงโก้กังโลแล้วตรงนั้นมีคนยึดธงอยู่ด้วยเดี๋ยวให้กราฟอยู่ได้ปะ โอ้ยโอ้ยไม่ได้ว่ะโอ้ยโดน stun แต่ไงมันยึดไม่ทันอยู่แล้วครับผมมันเป็นสายหมัดนะ โอเค โอเคโอเคชนะนะครับผมตาแรกนะครับผม โอเคครับผมตาแรกจบไปแล้วนะครับชนะอยู่ที่3-2คะแนนเกือบแพ้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตาที่2กันเลยครับผมโอเคครับผมตาที่2ได้เป็นวันนคุณนี่กลางคืนเช่นเคยนะครับผม โอเคครับผมตานี้ศัตรูเราค่อนข้างที่จะแบบงอกง่อยมากๆเลยนะครับผมแทบจะไม่มี meta เลยนอกจากหนวดขาวกับเลลี่นะครับผมแล้วก็ทาฟาก้ารอนะครับ มีลูฟี่เอ็กนี่หว่ารอตัวนี้ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับผมโหดเลยแหละ ไอรอเดโรซ่าเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเกรียนอีกตัวหนึ่งเลยนะสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับผมก็ จะบอกให้ผมเล่นให้ดูก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะผมไม่มีนั่นเองนะครับ ID ที่ผมมีเวล100เนี่ยผมลบทิ้งไปแล้วนะครับผม ก็ นะครับผม ก็มีอารมณ์อยากจะกลับมาเล่นมันอยู่นะแต่ว่าผมก็นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่มี ID ทาฟาก้ารอตัวนั้นนะครับผม โอเคไปกันเลยเดี๋ยวผมลืมธงแรก เอ้าสเน็กแมนทีมผมหลุดว่ะทุกคน โอเคทีมผมก็เลยไม่มีสายวิ่งนะครับเหลือผมกับโรเจอร์2ตัวนั่นเองนะครับผม ก็คือนั่นแหละ น่าจะไหวอยู่แหละเพราะศัตรูไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับ โอเคตอนนี้เราน่าจะนำนะครับผมถ้าเกิดทีมเราบวกชนะกับพวกมันก็น่าจะนำนะครับ โอเคมีใครกำลังวิ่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 ง มันหลอกล่อโรเจอร์ไปครับผมแต่ว่าโรเจอร์ผมวิ่งกลับมาปาดคามุสลิเสียชีวิตไปโอเคธงนี้ผมจะยกให้แชงไปดีกว่านะครับผมให้มันว่าง ใจดีไงใจดีเดี๋ยวนะกูกด skill ทำไมเนี่ย กูกด skill ทำไม เฮ้ยโดนวะเอ้ยโดนว่ะโอเค เดี๋ยวเติมเกตก่อนเติมเกตก่อนอะไรทาฟาก้าอะไรเอาดอทอุ้ยเห็นไหมทาฟาก้ารอตีผมไม่เข้าเลย ตีผมไม่เข้าอะครับน้องๆดูดิครับยังตีไม่เข้าอะครับ เกือบแล้วเกือบโดนตัดเลือดแล้วดีนะที่ผมข้ามได้ก่อน โอเค เฮ้ยหนวดขาวมาไอ้หนวดขาวมากูชาร์จกูชาร์จกูชาร์จ โอเคสวนกันสวนกัน มาปล่อยลูกไฟแป๊บหนวดขาวหนวดขาวนี่งานหินนะครับหลังจากที่แม่ง buff มาแล้วหนวดขาวแม่งโหดขึ้นสัสๆเลยฮะเหมือนแบบเป็นคนละตัวเลยนะฮะหนวดขาวเนี่ย ก็คือแบบถ้าเกิดสั่นทีนึงนะก็คือสั่นรัวๆเลยนะครับผมจนกว่าจะล้มเลยนะครับผม ถ้ามึงไม่ล้มมึงก็จะสั่นอยู่แบบนั้นนะครับหนวดขาวโคตรเกรียน ไม่ไหวเลลี่วิ่งหนี โอเค ชาร์จแล้วก็ปล่อยเลยดีกว่า ไม่โดนเหรอทุกคน โอเคมันตีผมไว้เจ็บอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปเจ็บอยู่นะ ผมว่าผมกลับธงดีกว่าไอเลลี่แม่งเถื่อนจัดว่ะ ไอเชียวิ่งตามผมด้วยแม่งติดบูเลยแม่งห้าวว่ะ ดูดิ เฮ้ยตรงนั้น ไม่ทันนะครับผมโอ้โหเสียธงเสีย skill ฟรีเลยว่ะทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องกะจังหวะใช้ skill 2ให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้มั่วๆนะ เอ้ยอะไรวะเนี่ยหนวดขาวเหรอเนี่ยสั่นไหวรัวๆเลยครับผม โอ้ยโอ้ย โอ้ยข้างหลังข้างหลังอะไรอะไรของลูฟี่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  โอ้ยมันลุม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 ผมโอ้โหเป็นสเน็คคือมืน ตายโอเคดีนะที่สเน็คแมนมาช่วยผมไว้ ไม่งั้นผมเดี้ยงแล้วดีนะที่ตัวละครเนี้ยข้อดีของมันก็คือที่ผมชอบนะครับก็คือมันเนี่ย เป็น boost ลุงรูปหัวใจนะครับก็คืออะไรก็คือถ้าเกิดมันติด boost ปุ๊บนะมันก็จะเพิ่มเลือดอย่างมากเลยนะครับผม ก็คือจากการที่เราเกือบตายเราจะเป็นแบบตัวละครที่เลือดเต็มหลอดเลยนะครับผมเกือบเลือดเต็มหลอดนะฮะมันจะดีมากๆเลยตรงนี้นะครับ ด้วยความที่มันเป็น EX ด้วยมันจึงเป็นเพิ่มเลือดมากกว่าตัวอื่นๆนะครับที่เป็นบูทหัวใจสีทองนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสีรุ้งไงมันก็จะพิเศษกว่าโอเคครับผมตาที่2เราชนะไปด้วยแต้ม4-1นะครับเกือบจะแพ้อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตาที่3กันเลยครับผมโอเคครับผมตาที่3ได้เป็น stage วาโนคุนินะครับผมโอเควาโนคุนิกลางคืนแม่งได้แต่ฉะได้แต่ด่านนี้นะครับ ผมไม่บอกว่าชอบด่านนี้ไงมันเลยให้ไงแต่ก็ดีนะผมก็ชอบจริงๆแหละนะครับผม ตานี้เริ่มเจอหินแล้วครับผมหินผาแล้ว <laughs> เป็นหินเคลือบฮาคิด้วยแม่งโคตรแข็งเลยตาเนี่ย คือผมคิดว่าศัตรูเราเนี่ยน่าจะล้มยากอยู่นะครับแม่ง meta ทั้งทีมเลยนะโอเคแต่ว่าทีมผมก็โหดมากๆอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะทีมผมนะก็คือเอาเรื่องทั้งคู่เลยนะครับผมเนี่ยทีมนี้ก็โหดแม่งนามิตีธรรมดา10 ครั้งแม่งก็บวก100 <laughs> ที่ skill 2 skill แม่งนะตีแรงขึ้นเลยอีเวนเอ้ย จะทำไงกับมันดีเนี่ยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารอมันสตาร์ทก่อนนะครับผม ผมจะปล่อยให้กัปตันคิดไปเฝ้าธงนู้นและผมจะเฝ้าธงแรกเองเพราะอะไรเพราะว่าผมเนี่ยอ้าวยามาโตะชิบหายแล้วยามาโตะอยู่ธงแรกครับผมเจริญละ โอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่าไคโดเนี่ย มันเก่งในธงนะครับถ้าเกิดมันไม่มีธงยืนเนี่ยมันก็นะครับผม มันก็จะด้อยค่ามากเลยนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะครับมันก็เก่งอยู่แหละแต่ว่ามันจะแบบเสียเปรียบโคตรๆเลยนะครับเหมือน นั่นแหละนะครับผมแต่ว่ากัปตันคิดเนี่ย skill มันยังพอบวกได้ damage มันยังมีนะครับผม ถ้าเกิดมันอยู่นอกธงมันก็แบบสู้ได้อะแต่ว่าผมเนี่ย damage ก็เบานะครับผมตัวไคโดเนี่ยมันเน้นธงอย่างเดียวเลยนะครับโอเค หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมพูดกันนะโอเคเอามึนแล้วจังหวะนี้มึนแล้วหนึ่งมึนแล้วหนึ่ง โอ้ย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  โอ้ยมึนสัสๆเลยตอนนี้มึนสัสๆเลยมึนสัสๆเลย เกือบเอ้าโดฟาเกาะแตก เดี๋ยวผมปล่อย skill ช่วยเพื่อนตรงนั้นก่อน โอเคได้ไหมได้อยู่ได้อยู่โอเคโดนโอเคตายไปครับผม ตายไปครับไคโดเอ้ยโดฟาโดฟา โอเคตอนนี้เป็นกัปตันคิดกับนามิใช่ไหมทำอะไรกันอยู่ล่ะ ตายไปจบครับผมตาแรกชิวๆครับผมเอ้ยตาที่3ชิวๆนะครับผม easy ครับผม easy เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับเทคนิคการเล่นไคโดของผมนะครับผมก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็คุณผมหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าเกิดคุณได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้แล้วเอาไปประยุกต์ใช้ กับการเล่นไคโดเนี่ยผมก็ยินดีด้วยนะครับคุณอาจจะเล่นไคโดเก่งขึ้นนะครับอาจจะเข้าใจ skill ของมันมากขึ้นส่วนคนที่ดูแล้วก็ยังงงอยู่นะครับก็ผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปรีวิวนะครับผมย้อนไปดูคลิปรีวิวเพราะผมเคยทำตัวละครตัวนี้แล้วหรือว่าไปหาช่องแบบเซียนๆแบบพี่ต้อโทเนทีฟแบบพี่ชินลิอะไรแบบนี้นะครับผมที่เขาเป็นเซียนๆดูเอานะครับแต่ถ้ายังงงอยู่ คุณควรไปหาหมอนะครับผมโอเคเพราะว่าผมคิดว่าผมอธิบายละเอียดแล้วนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีประมาณนี้เลยสำหรับไคโดนะครับอยากให้ผมสอนเล่น EX ตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับผมทุกตัวเลยก็ได้นะครับผม แต่อยากให้เล่นตัวไหนคอมเมนต์มาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องกวินชพัฒน์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม